กลับมากันอีกแล้วนะคะกับ FC เจนรถครอบครัวนะคะ วันนี้เจนเนี่ยจะถ่ายคลิปแบบว่าไม่ยาวมากนะ เอาสัก5นาทีพอเนาะพอหอมปากหอมคอนะคะกับ รถคันด้านหน้านะคะเป็นรถที่เข้าใหม่นะคะกับตัว Isuzu Mu-X นะคะคันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เลขไมล์คันนี้ไม่ข้ามแสนนะคะ อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ไม่ข้ามแสนนะก็อันนี้นะคะที่เปิดฝากระโปรงค่ะคือเปิดฝากระโปรงไว้เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเท่านั้นนะคะ รถไม่ได้เป็นอะไรนะคะกันนี้ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า backdrop นะคะพอดีว่าทางเหมือนเดิมค่ะน้องการตลาด จะมาถ่ายรูปลงหน้าเพจนะของบริษัทเจนก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มาแอบถ่ายก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปพบกันกับภายนอกภายในกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะคันนี้จะเป็นตัว Isuzu นะคะ Mu-X คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ คันนี้ก็ เป็นตัวเครื่อง 3,000 นะคะ แล้วก็ขับ 4 ด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัว 4 wheel drive นะคะ คันนี้ขับ 4 นะคะ มาไปดูกันเลยนะ ไฟหน้านะคะนี่เป็น multi-reflector นะคะ เรียบร้อยเลยด้านล่างนะคะ เป็นมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะนี่เป็นแบบ2ชั้นนะคะ แล้วก็ วันนี้ไหนๆก็เปิด ห้องเครื่องแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันเป็นที่แรกนะคะ ก่อนที่จะไปดูรอบคันนะ สังเกตนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ นี่ค่ะ เป็นสาย คันนี้เป็นตัว Isuzu เนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ DDI นะคะ อันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ อย่างที่บอก วิ่งไกลนะคะ วิ่งไกลได้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขับ4นะคะ ขึ้นเขานะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นี่คือได้หมดนะคะ ใครกำลังหานะคะ รถที่เครื่อง 3,000 นะคะ แล้วก็ขับ4เนี่ยคันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เพราะว่าในส่วนของตัวเลขไมล์เนี่ยในส่วนของการระยะทางการใช้งานนะคะ ยังไม่เยอะ นะ ก็น่าจะตอบโจทย์นะคะ น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ นี่เราจะแพนกล้องนะคะ ไปให้ดูแล้วก็คันนี้แบตก็ยังดีอยู่เลยนะคะเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาจาก B Quick นะ อันนี้ เจ้าของเดิมนะคะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็ถึงจะหมดอันนี้ของศูนย์แล้วนะคะ ก็ยัง ดูแลนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปตามอู่ทั่วไปนะคะ ก็อย่างน้อยก็ให้เห็นเนาะนะ ว่าเขาเนี่ยก็ได้เข้าในส่วนของ B Quick นะคะ เช็คได้นะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ค่ะจะแพนกล้องไว้ให้ดูนะ ในส่วนฝากระโปรงนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เห็นไหมเอ่ย ดีนะคะ วันนี้ที่ ได้มารีวิวนะคะ ที่สว่างเพราะปกติจะไปตรงที่ลานจอดนะคะ มันก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ มาในส่วนของตัวล้อนะคะนี่ ยางได้เป็นยางปี 2020 นะคะ แล้วก็แม็กตัวล้อนะคะเป็นล้ออลลอยนะคะของ Isuzu เลยไฟเลี้ยวติดมากับกระจกข้างนะคะ ด้ามจับเป็นสีโครเมียมนะ ดูภายในกัน แผงประตูนะคะ เป็นแบบมีไม้นะคะลายไม้แล้วก็สีดำตัดกับสีเบจนะคะ บุหนังตรงนี้นะคะ สวยเลย เรียบหรูนะคะ ดูแพงด้านในนะคะ ค่อนข้างออกทรงสปอร์ตเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยคุมโทนในส่วนของเป็นตัวสีเบจนะคะ สวยงามนะคะแต่ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับทางด้านคนขับนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตืด เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย โอเค เบาะไฟฟ้าปรับทางด้านคนขับนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมนะคะ ในการเดินทางนะคะ เพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องมัวแต่หยิบจับโทรศัพท์นะคะ หรือว่าคุยโทรศัพท์เนี่ยไม่ต้องเอามือแนบหูเลยนะคะ นี่ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีตัว Navi ด้วยนะคะ ระบบนำทาง Navigator แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่คันเกียร์ค่อนข้างสวยเลยนะลายไม้ อึบ อ๋อ นี่ไงนี่เป็นปรับแบบนี้ เป็นปรับตอนขับสี่นะคะ นี่ อันนี้ โอเค อ๋อกุญแจรถอยู่นี่ โอ้โห ตอนแรกเจไม่เห็นนะ จริง ๆ ถึงไม่ได้สตาร์ทรถ อันนี้ไหนๆก็ได้กุญแจมาแล้วเดี๋ยว มาสตาร์ท อันนี้นะคะ ได้มีเป็นแบบปุ่ม push start นะคะ ตรงนี้นะ ตึ้งตึ้งตึ้งโอ้โห เสียงเพราะ อ่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนดีกว่า นะ ไปไปมามาจะ5 นาทีแล้วอ่ะเดี๋ยว ต้องไวนะ ต้องไว เดี๋ยว แฟนคลับปิดคลิปกันหมด ด้านบนนะคะ ตรงนี้มีจอกลางให้นะคะ ใช้ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นก่อนอึ๊บ เดี๋ยวเปิดให้ดู ไม่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราต้องกดเชื่อมด้านหน้าก่อนนะคะ เพราะด้านหน้าก็ นี่มีกล้องหน้าด้วยนะ ด้านหน้ามีกล้องหน้าให้นะคะ แอร์ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ตัวเปิดอ่ะมันจะมีเปิดอยู่ตรงข้างพวงมาลัยนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังทีหลังเนาะ นี่นะคะ ไฟทุกดวงเปิดได้ค่ะคันนี้คือพร้อมจบครบ ในคันเดียวเลยนะคะ ก็ได้ปีคือคันนี้เนี่ย859,000 บาทใช่ไหมแล้วได้เป็นรถปี 2018 ด้วยนะคะ แต่ก็ ถ้าจะให้เปรียบเทียบอะเนาะก็คือเราเนี่ย ได้รถ7ที่นั่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว 3,000 แล้วก็ขับสี่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งเนาะที่เป็นแบรนด์คู่แข่งนะคะ ถ้าเป็นปี 2018 เนี่ย แล้วก็เครื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วขับสี่นะคะ อยากจะบอกว่าราคาเนี่ยแตะหลักล้านนะ แต่สำหรับตัว Isuzu D-Max คันเอ้ไม่ใช่สำหรับตัว Isuzu นะคะ Mu-X คันนี้นี่คือ850,000นะคะ คือจบเลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องยังไงไม่ต้องเสียเงินถึงหลัก7หลักนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของนะคะตัวรถครอบครัว7ที่นั่งได้แล้วนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะก็เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะทักแชทมาสอบถามเจได้เลยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะที่เบอร์หรือว่าอยากจะโทรด่วนนะคะเป็นเบอร์ 0656315451 เลยค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ